ผมนายรัฐพงษ์มั่นเกียรติกุลนะครับ วันนี้ผมจะมาพาชมงาน สัปดาห์หนังสือวิชาการแห่งการเรียนรู้นะครับ ซึ่งจัดที่ราชมงคลกรุงเทพชั้น 3 ของตึก 80นั่นเอง เราข้างในงานมีอะไรมั่งเราตามมาเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับรูปภาพที่ประกวดชนะเลิศนะครับ ก็จะมีรูปภาพที่เกี่ยวกับโดยใช้หัวข้อ ของ ห้องสมุดนั่นเอง ซึ่งเป็นรูปภาพของกิจวัตรของแต่ละคนในห้องสมุด มาทางส่วนนี้ครับ ที่ผมชอบมากเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง คืนหนังสือ ซึ่งสามารถ กดด้วยระบบสแกนได้ใน มาเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองให้พี่เขาสาธิตดีกว่า ขอความกรุณา
ยังไม่ได้ยืมครับ ยังไม่ได้ยืมมาครับ ต้องยืมมาก่อน คืนได้ ก่อนอื่นต้องเลือกภาษานะครับ ภาษาไทย นี่คือเล่มหนังสือที่ยังไม่ได้คืนนะครับที่ยังไม่ยืมนะครับ เราไม่สามารถดำเนินการได้กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ ถ้ายืมแล้วเนี่ยจะสามารถคืนได้ปกติครับ แล้วก็มี ข้อความขึ้นว่าสามารถคืนได้ ก็รอสักครู่ครับ ถ้าคืนได้จะมีสลิปให้ท่าน
ส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกโซนหนังสือครับ ก็จะมี โซนหนังสือจากมหาลัยบ้างคิโนคุนิยะบ้าง ซึ่งเป็นหนังสือของพวกต่างประเทศนะครับ เอาล่ะวันนี้ ผมว่าคงได้อะไรไปเยอะพอสมควรเลย ถ้าวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้แล้วกันครับ